สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัววู๊ดดี้นะครับ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้ทำสูตรน้ำจิ้มแจ่วแบบง่ายๆนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำการทำน้ำจิ้มแจ่วที่มีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงแต่เรามาดูเครื่องปรุงกันว่าเราจะมีอะไรบ้างนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลปี๊บประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพูนนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นผงปรุงรสประมาณครึ่งช้อนชา พริกป่นประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ข้าวคั่วประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลาประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลย คือมะขาม มะขามเปรี้ยวๆหน่อยนะครับ แล้วก็ผักชีสำหรับเติมลงไป ครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการทำนะครับ ครับ นำน้ำเปล่าประมาณครึ่งแก้วนะครับ ไปอุ่นในไมโครเวฟให้ร้อน เตรียมถ้วยไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลย เอ๊ะ มันมีหลายอย่างจะใส่ไหนก่อนดี อันดับแรกเราก็ต้องใช้มะขามก่อน เราจะละลายมะขามก่อนนะไม่ต้องร้อนมากนะครับ เพราะเดี๋ยวจะจับไม่ได้ เรานำมะขามใส่ไปในถ้วยเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เติมน้ำไป จากนั้นก็ใช้ช้อนบดนะครับ ยียีไม่ถึงกระทั่งบด ให้ช้อนยียีนะครับ มะขามเนี่ย ถ้าเกิดเราซื้อมาแล้วก็เรานำมาแช่ตู้เย็นมันจะไม่ดำนะครับ อันนี้ก็แช่ตู้เย็นเหมือนกันนั้นเวลาออกมาเนี่ย อันนี้เพิ่งออกจากตู้เย็น มันก็เลยจะแข็งๆนิดนึง จะทำให้ยียาก จริงๆต้องเอาออกมาไว้ก่อนนะ เพื่อเป็นการง่ายเดี๋ยวผมจะใช้กระชอน กระชอนอย่างนี้เลย ก็บดเลย จะได้เนื้อมะขามค่อนข้างเยอะหน่อยนะฮะสมมุติว่ามะขามของเราไม่เปรี้ยวนะฮะ เราก็สามารถที่จะเพิ่มมะขามลงไปอีก จะมาเพิ่มภายหลังก็ได้นะ ใครที่ชอบรสเปรี้ยวๆจัดๆก็จัดเลยครับ ทีนี้เรามาเติมเครื่องปรุงกัน พริกป่น พริกป่นถ้าคั่วเองมันจะหอมมากนะครับ น้ำปลานะครับ ผงปรุงรสน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ข้าวคั่ว คนเลยครับ แต่ผมจะชอบรสหวาน รสหวานอีกนั้นผมจะเติม เติมน้ำตาลปี๊บเพิ่ม ผมจะเติมอีกช้อนหนึ่งครับ ทำไปชิมไปนะครับ เราชอบรสชาติไหนแล้วก็เติมเข้าไปนะครับ เยี่ยมเลยครับ ผักชีต้นหอมครับ ใช่เลยครับ นี่ครับ ง่ายๆครับ สมมุติว่าคุณทำแล้วรู้สึกว่ามันจะ ออกเหลวๆหน่อย สามารถแก้ได้นะครับ โดยใส่ ประมาณ ข้าวคั่วลงไป ช้อนหนึ่ง เมื่อกี้เราใส่น้ำเยอะไปหน่อย เยี่ยมครับ